นี่นะคะ ก็จะเป็นลักษณะที่สั่งซื้อมา ยี่ห้อนี้นะคะ หรือว่าอะไรก็ไม่รู้ค่ะ Z Z Sleep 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 อะไรประมาณนี้ค่ะ น่าจะเป็นนอกจากจะกันน้ำอาจจะเป็นกันเสียงรบกวนก็ได้ด้วย อันนี้จะเป็นเนื้อหยุ่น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 เหมือนดินน้ำมันนะคะ มีน้องๆบอกว่าให้ใช้ดินน้ำมันจะดีกว่าไหม เออเนาะ แต่ก็ดินน้ำมันนะคะ มันเป็นของเล่นเด็ก อันนี้ปั้นเป็นรูปได้ค่ะ ทึกๆ ปั้นเป็นรูปร่างได้ เดี๋ยวจะลองเอาเข้าหูก่อนนะคะ เห็นไหมคะ นี่ก็จะปั้นเป็นรูปร่างไว้ในหู ก่อนหน้านี้ค่ะใช้น้ำยาหยอดเข้าไปในรูหู ค้างไว้เป็นเวลา 10-15 นาที เสร็จแล้วก็ลองที่จะเอาไอ้ตัวนี้ค่ะ ปั้นเป็นรูปแล้วก็ไปใส่ในช่องหู จะดูว่ามันจะสามารถกันน้ำยาหยอดที่หยอดเข้าไปในรูหูเนี่ย มันจะสามารถกันได้ไหมคะว่าจะไม่ต้องไหลออกจากหูนะคะ ไม่มีน้ำหยดมาเลยค่ะ ดีจริงๆค่ะ